อ้าว
<laughs>
ยัง
ข้าว กินไปบ่เบิ่งหมู่
อยากกินข้าวกินเรื่องนี้ มีมือ มือก็มี
เออ เอาน่ะ
โอ้ย ตายแล้ว ไปถึงกินข้าวก็ให้หมู่ป้อน จำเด็กน้อย เว้ย กินเองบ่เป็นบ่
กินผู้เดียว
เดี๋ยว ให้แต่ผัวป้อนนี่ อ่ะ ปาก อ่ะ กินเองบ่เป็น แมวก็มีล่ะ กินเองแหละ
ขออยากกินน้ำก่อน
น้ำไปแล้วนี่นะ
น้ำคอลลาเจนเด้ คอลลาเจน คอลลาเจนสาวพรนี่
นี่ไง กระปุกมันเป็นอะไร
แล้วกระปุกมันกะ นี่ นี่กระปุกมันกะ คอลลาเจนสาวพร
กินอันนี้ยังแอบอยู่ คอลลาเจนอันนี้มันช่อยเพียงแน่
มันซอย อัน มันซอย ผมกะบ่
ผมบ่หล่น
ผมบ่หล่นอีก
ผิวขาวบ่
ผิวขาวแล้วกะเล็บกะ อันนั้น เล็บกะแข็งแฮง ผมกะแข็งแฮง กินโลด สาวพรกะกิน
คอลลาเจนนะ
เออ คอลลาเจนสาวพรนี่ กิน มันช่วยได้หลายอย่าง คอลลาเจน แล้วก็ช่วยกระดูกต่อพร้อม ช่วยกระดูกต่อพร้อม
คอลลาเจนนะ
เออ เจ้ากินนี่ มันช่วยได้หลาย ผม
แต่พอเริ่มผิวขาวแล้วเนาะ เจ้าเดี๋ยวนี้เนาะ
ผิวกะขาว
เจ้ากินคู่มื้อวะ
กินคู่มื้อได้ ผิวกะขาว กะสิงามขึ้น กินกำ
อันนี้คอลลาเจนพรีเมียมเหรอบ้านนี่ฮะ
คอลลาเจนพรีเมียม ชื่อยังไงวะ คอลลาเจนสาวพร กินง่ายแซ่บ แล้วก็ทั้งอันซอยทั้งข้อต่อพร้อม อันกระดูกต่อ
เขาไปสั่งซื้อได้กัน ใครอยากสั่งกิน
สั่งซื้อในติ๊กต็อก
เขาก็อยากคือกันเนาะ
สั่งซื้อในติ๊กต็อก สั่งซื้อได้เลย